สวัสดีค่ะแม่คูณค่ะ
สวัสดีครับแม่คุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่คูณค่ะ
มันได้บ่บ่ฝันบ่
ครับ
ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมเลขแม่คูณเข่าเนาะค่ะแม่คูณเพิ่นให้มา
จ้ะ
ศูนย์เก้าห้าเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เกี่ยวเขากับผีเพิ่นว่าค่ะ
อืม จ้ะ
อ่ะถือไปค่ะคุณแม่
ศูนย์เก้าห้า
ค่ะ ศูนย์เก้าห้า ค่ะงวดวันที่ หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะ
จ้ะ
คุณแม่ให้ศูนย์เก้าห้ากับเขาของคุณแม่เนาะมาตามต่อค่ะต่อวิกต่องวดเลย คุณแม่ว่าฝันแล้วค่ะ
หัวตัวนี้จะสิเป็นจั่งใดแล้ว
คุณแม่ว่าฝันแล้วฝันต่อวิกเลยบอกคุณแม่
จ้ะมันต้องไป
ค่ะอ่ะเว้าสู่ฟังในคุณแม่ฝันจังไดนอ
เพิ่นเอาไปเก็บเห็ดเผาะ
ค่ะ
เก็บเห็ดเผาะสองคนไต่ผู้ละคุ
อู้
หากคนคนบ่ทันได้ตายหลาย
ค่ะ
บัดนี้เห็ดมันมันเป็นศูนย์บ่มันเป็นวงเนาะมันเป็นศูนย์บ่
ในความฝันนี่เว้าให้จบเลยค่ะ คุณแม่เว้าให้จบก่อนว่าไปจังไดมาจังไดแน่
ไปไปก็ถือคุถือหยังเข้าป่าไปพ้อหมู่ไปหาเห็ดไปหาเห็ดก็ไปพ้อเห็ดเผาะบักเพิ่นก็กวาดกวาดเห็ดเผาะกวาดฮุบใส่คุฮุบใส่คุ
อืม
เต็มคุ
เต็มคู่เลย
เห็ดเผาะ
ได้จักคู่
คุหนึ่งสองคนเนี่ยก็สองคุเลยหมู่ข้อยไปผู้หนึ่งก็จังปรากฏว่าอีแหล่บ้านข้อยหั้น
คู่หนึ่ง อืม ค่ะ
ไปนำกัน
บานจังไดต่อบัดนี้
ไปสองคุ บ่มีมีแต่เท่านั้นล่ะไปแล้วก็บ่ทันได้บ่ทันได้ไปทางหลายซ้ำนะเพราะหิวคุก็พอดีตื่น
อ๋อหิวคู่แล้วก็เลยตื่น
อืมว่าจะเอามาแกงกินคักๆก็ซั่นนะคิด
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าเฮ็ดนี่เต็มคุแล้ว
ว่า อืม
โอ้
โอ้แสดงว่าหมานแล้ว
ได้คนละคู่ได้เนาะคุณ
คนละคุคนละ
เออ
แม่
คุเลย
สองคุ
สองคู่ เพราะว่าผู้ที่ไปนำเพิ่นก็ได้คู่หนึ่ง
อืม
คุณแม่นี่ก็ได้เฮ็ดเพาะนี่เต็มคู่นี่อีกคู่หนึ่งคือกัน
คนละคุ คุหนึ่ง เต็มคุ อืมผู้หนึ่งคือ
ไป
อืม
กัน
สองคน
ค่ะ บ้านนี้
สิแปลก
ในความฝันนี่มีแต่ผู้หญิงสองคนเท่านั้น
เออมันจะผู้หญิง
บ้านนี้ผู้ที่ไปนำนี่เฒ่าแล้วหรือยัง
บ่ทันเฒ่า
บ่ทันเฒ่าเนาะ
เออในระหว่างเอื้อยอีนางนี่แหละแล้วก็สิเป็นเอื้อยอีนางนะสี่ห้าปีนี่แหละ
ค่ะ อืม
มันเฒ่าแล้ว
บ้านนี้คุณแม่คิดว่าตัวเลขนี่สิให้ตัวใดนอ
ตัวเลขบ่
ค่ะ
ข้อยก็มาคิดเบิ่งเฮ็ดก็เจ็ดเนาะ
เฮ็ดเจ็ด
บัดนี้เฮ็ดหน่วยมันก็เป็นศูนย์บ่ผมว่านะศูนย์หาบ่มือเราจับคุหาเนี่ย
อืม ครับ
อืม
มันสิมีศูนย์หาเจ็ดบ่
ศูนย์ห้าเจ็ด
คุณแม่สิให้ศูนย์ห้าเจ็ดอืม
อืม มีแต่จั่งซั้นแหล้วบ่จักหมดเท่านั้นล่ะ
อืมคุณแม่ตีให้คุ้มเดียวแขนๆเลยเนาะ
จักสิเว้าจั่งใดเนาะ เออผมเดียวแล้ว
ศูนย์ห้าเจ็ดฝันว่าได้เก็บเห็ดเพาะ
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
เต็มคู่ว่าสั่น
ฝันว่าได้เก็บเห็ดเพาะจนเต็มคุ
อืม อืม
อืม
อืม
คุมันก็เป็นศูนย์แหละเนาะเห็ดมันก็เป็นศูนย์คือกัน
เห็ดเพาะนี่น้อยกลมๆนะคุณแม่เนาะ
เออมันกลมๆทำ
ครับ
ค่ะ
โปรตีนกับโปรตีนมีแต่เห็ดเผาะหนัง
เห็ดตะมีแต่เพาะหนัง
อืม
เพราะก็กวดมากกวดมากกวด
ว่าซั่น
แต่ว่าไปสองคน
มาก
ไปสองคนอาจจะเป็น
สองคน
สี่สี่บ่
มี
มาแล้วเพิ่นเอาคนมาบังบ่เขาว่า
อื
แล้วก็สี่สี่ก็เอา
อืมตีไปนำเนาะเพราะว่าไปนำกันสองคน
เฮาก็เอาเออเฮาก็เอา
หรือว่าสิเป็นเก้าสี่สอง
เก้าสี่สองบ่
อันนี้ก็บ่แน่เนาะครับเนาะมันก็ตีไปได้หลายตัว
บางทีเพิ่นก็เอามาบังเนาะ
ครับ
เอาคนมาบังก็มีนะ
ค่ะ แต่ว่าเอาตัวเลขที่คุณแม่ตีให้เนาะ
อืม
คุ้มเดียวแขนๆก่อนเพราะว่าเป็นต้นวีกต้นงวดเนาะคุณแม่
อืม
ค่ะ
คันจะว่าจะจะได้สี่สี่ก็เจ้าก็เอานำ
อืมครับ
เจ้าก็เอาขึ้นเอาลง
เพราะว่าไปนำกันสองคนมีแต่แม่หญิงสองคนเนาะ
อืม มันจะผู้หญิง
อาจสิเป็นสี่สี่
เป็นผู้หญิงแต่ว่าเป็นผู้เฒ่านำได้บัดนี้
คอยเลย
ผู้เฒ่าอาจสิเป็นเก้าสี่
ค่ะคุณแม่นี่เป็นผู้เฒ่า
อืม อืม
เนาะก็ตีไปหลายตัวเนาะสาวหนิงเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นตีเอาเนาะบ่าวทองพูนเนาะ
แม่นครับ
อืม
ค่ะที่แน่ๆตัวเลข คุณแม่ที่เพิ่นให้มาแล้วก็คือ ศูนย์ห้าเจ็ดเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นให้มาก็คือศูนย์ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ด
ค่ะ ศูนย์ห้าเจ็ดเนาะค่ะเป็นตัวเลขที่คุณแม่ให้มาในคลิปความฝันนี่เนาะค่ะนอกเหนือจากนั้นท่านผู้ชม
อืม อืม
เขามาฟังความฝันของแม่คูณแล้วก็ ตีเอาเนาะค่ะคอมเมนต์ใต้
ครับ
ตีเอา
คลิปค่ะพูดคุยกันว่า
เจ้าก็เอาสี่นำก็ได้
ครับฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดเผาะได้เต็มคุไป
เออ
หมากะเห่าพอดีเนาะ
ถ้า
มันเฮานี่นะมันก็เห็นอยู่มันก็เฮา
เข้าแล้วล่ะ อืม
ค่ะถ้าซี่นี่คุณแม่สิให้ซี่หยังเนาะ
ฮะ
ถ้าซี่คุณแม่สิให้ซี่หยัง
ห้าสี่บ่
ค่ะ
ตีเอ่อเจ้าก็เอาห้าสี่นำติล่ะ ศูนย์ห้าสี่นำติล่ะศูนย์ห้าเจ็ดสี่เจ้าก็เอานำ เจ้าก็ เอ่อซื้อขึ้นซื้อลงนะ
คุณแม่ให้มาศูนย์
เจ้าสี่เจ็ดห้าเจ้าก็เอา
คุณแม่ให้มาศูนย์ห้าเจ็ดเนาะ
อืมศูนย์ห้าเจ็ดเจ้าก็เอา
คุณแม่ให้มาศูนย์ห้าเจ็ดเลขสามตัว
อืม
บาดนี้คุณแม่สิเพิ่มมาอีกก็คือตัวใดคุณแม่
เพิ่มมาอีกเหรอ
ค่ะ
เพิ่มสี่เห็นแล้ว
สี่หยังล่ะบัด
เจ็ดสี่เห็นบ่เจ็ดห้าสี่เห็นบ่
คุณแม่อยากได้เจ็ดห้าสี่
เออตัวนั้นก็เอาตัวนี้ก็เอานะ
อืมค่ะเป็นแนวทางของแม่คูณเนาะ
แล้วก็ ก็ก็แปลจังซั่นแหล้วบ่จักแปลแล้วบ่แปลจังซั่นแล้ว
อืม ค่ะ แต่แม่คูณก็เป็นผู้ที่ ตีเลขแม่นผู้หนึ่งเนาะบ่าวทองพูนค่ะ
ครับ ก็เอาตามคุณแม่เพิ่นว่านี่แหละเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้า เอฟ ซี เพิ่นอยากตีเพิ่มเติมก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าแต่ละคนตีตัวเลขบ่คือกันเนาะคุณแม่เนาะ
อืมแต่ก็เอาเพิ่มเติมขึ้นก็ได้
ฝันว่าได้เก็บเห็ดเผาะ
ค่ะ
อืมฝันว่าได้เก็บเห็ดเพาะบ่คือว่างหันข่อยฝันว่าเก็บเห็ดอันนั้นเนาะเก็บเห็ดปวกก็มันออกเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่ะตามคุณแม่ว่านี่ล่ะ
ค่ะ เป็นแนวทางของแม่คูณค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะ
จ้ะ
งวดที่ผ่านมาคุณแม่ก็ให้เลขเขามาแล้วเนาะคุณแม่เนาะ งวดนี้ก็ให้ท่านผู้ชม
จ้ะ
อีกเนาะค่ะ ขอให้เขาขอให้มาขอให้ปังค่ะ
เออ
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีมีแต่เท่านั้นล่ะ
มีซ้ำนี่เนาะ ค่ะ ขอบคุณแม่คุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่
ค่ะ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่คูณค่ะ
คุณครับ
ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ แม่คูณนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาว แต่ว่าฝันต่อวิกต่องวดเลยเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นนี่ได้ไปเก็บเห็ดเผาะเพิ่นว่าค่ะ ไปสองคนกับผู้หญิงอีกผู้หนึ่งเพิ่นว่า ได้เห็ดเผาะนี่คนละคุเลยเพิ่นว่าค่ะเต็มคุเพิ่นว่าเก็บเอาเก็บเอาเพิ่นว่าของแม่คูณนี่ก็เก็บได้เต็มคุเพิ่นว่าของผู้หญิงอีกผู้หนึงก็เก็บได้เต็มคุเพิ่นว่า ได้คนละคุเนาะค่ะเพิ่นว่า หลังจากนั้นว่าสิแกงให้กิน อิ่มๆแซ่บๆเพิ่นว่าค่ะก็หิวคุกำลังสิกลับมาหูเมื่อก่อนเพิ่นว่าค่ะ คุณแม่เพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือศูนย์ห้าเจ็ดเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะศูนย์นี่ตีมาจากเห็ดเนาะค่ะเห็ดเป็นวงกลมเพิ่นว่าตีเป็นศูนย์เห็ดเผาะเนาะค่ะเป็นวงกลมตีเป็นศูนย์เพิ่นว่าส่วนห้านี่ตีมาจากมือเนาะค่ะมือเพิ่นเก็บเห็ดเพิ่นว่าตีเป็นห้าค่ะส่วนเจ็ดนี่เพิ่นตีมาจากเห็ดเนาะค่ะเห็ดตีเป็นเจ็ดเพิ่นว่าค่ะความฝันของเพิ่นเนาะค่ะแนวทางของเพิ่นเพิ่นให้มาสามตัวก็คือศูนย์ห้าเจ็ดค่ะส่วนเจ็ดห้าสี่ก็ตีได้อีกแบบหนึ่งเนาะค่ะตัวกันไว้เพิ่นว่า เฮ็ดนี่เป็นเจ็ดเพิ่นว่ามือเป็นห้าแล้วก็ผู้หญิงเพิ่นว่าน้ำสี่เพิ่นก็เลยให้เป็นเจ็ดห้าสี่เนาะค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่คูณในงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่คูณสุขุสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ